เอ้ยน้องพอดคุณยายเก่งจังเลย กินกล้วยด้วย โอ้โหเก่งจริงๆเลยครับ ใส่รองเท้าก็หล่อ โอ้โห สุดยอดไปเลย โอ้โหกินกันไหมชวนยายๆที่กินกล้วยกันไหม จะได้แข็งแรงเหมือนน้องพอด น้องพอดหัดเดินสองวันเก่งเลยเห็นไหมล่ะ เพราะว่าน้องพอดกินกล้วย <laughs> ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ บอกเพื่อนๆน้องๆพี่ๆและคุณยายสิบอกกินกล้วยแล้วแข็งแรงกินกล้วยและแข็งแรงครับ กินกล้วยแล้วจะยิ้มหล่อเหมือนน้องพอดใช่ไหม <laughs> น้องพอดยิ้มหล่อใช่ไหมครับ โอ้โหเห็นไหมล่ะกินกล้วยโชว์เห็นไหมล่ะอาหา กินกล้วยโชว์จะหมดลูกแล้วเห็นไหมล่ะ โอ้โหน้องพอดคุณยายนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยเก่งจริงๆเลยกินแต่กล้วยลูกเปลือกไม่ต้องกินนะลูกนะ โอ้โหเก่งจริงๆเลยอ่ะเห็นไหมล่ะ โอ้โห กินกล้วยโชยเห็นไหมล่ะ เออหลานยายไก่โอ๊กนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย ใช่ไหมครับน้องพอดครับ ใช่ไหมครับ ยิ้มหวานดิยิ้มหวานให้พวกยายๆดิอันแน่ยิ้มหวานให้พวกยายๆสิ ให้ยายใจละลายไปเลยนะ โอ้ไม่ต้องกินลูกเปลือกไม่ต้องกิน โยนทิ้งโยนทิ้งเปลือกโยนทิ้งลูกโยนทิ้งไปเลยเปลือกไม่เอา เปลือกไม่เอาลูกโยนทิ้งไปเลย โอ้กินแต่กล้วยพอลูกไม่ต้องถึงขนาดกินเปลือกนะเออ เออเปลือกไม่ต้องกินเปลือกไม่ต้องกินเออโยนทิ้งไปเลยไม่เอา เออทิ้ง ทิ้งลูกทิ้งทิ้งไป ทิ้งไปเออ เออไม่เอาไม่เอาลูกไม่ต้องไปเสียดายนะเดี๋ยวคุณยายเอาให้ใหม่อืม เออเดี๋ยวคุณยายเอาให้ใหม่อ่านี่อันนี้กล้วยเนี่ยเนี่ยอันนี้อ่ะ อ่านะอ่าถือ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  เออถือนะลูกนะถือถือถือเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงโอ้ ว้าล่วงไปแล้วพอละอ่ะ อืมเห็นไหมล่ะจะกินกล้วยโชว์สักหน่อยเห็นไหมเหลือนิดเดียวจะหมดแล้วไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่นะมาเดินโชว์ให้ยายดูสิ อ่ะเออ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 โอ้จะเอากล้วยอีกจะเอากล้วยอีกเออจะเอากล้วยอีกใช่ไหมอ่า อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยทำตาหวานเออเอาเดินโชว์สิอ่ะมามามาหายายไม่ต้องร้องเดี๋ยวยายเอาให้ใหม่นะ เดี๋ยวคุณยายเอาให้ใหม่นะนะครับโอเคนะโอ้เสียดายกล้วย อ๋อเสียดายกล้วยเหรออ๋อเดี๋ยวยายเอาให้นะเดี๋ยวยายเอาให้แป๊บนึง เอออ่ะเดี๋ยวยายเอาให้อ่ะโอ้เสียดาย